ท่านผู้ชมครับ นี่คือโนตนักรบดำซ้อสุวรรณนะครับโนตนักรบดำซ้อสุวรรณจากเชียนใหญ่ คู่นี้ชนกับขาวรุ่งตะวันจากห้วยยอดสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ ครับก็นี่คือรูปร่างและหน้าตาครับความล่อเล่ากล้องโนตนักรบดำ ครับอายุว่ากี่ปีกับนะ
ห้าปีครับ
ห้าปีกับท่านผู้ชมครับนี่เราแลกก่อนอายุว่าห้าปีครับจนวันนี้ว่าถี
วันที่สองครับ
ว่าถีซ่องกับท่านผู้ชมครับ ว่าปกติเลี้ยงอยู่ที่แถวไหนครับนะ
อยู่เจียนครับ
อยู่เชียนใหญ่นะครับที่บ้านน้ำท่วมไหมครับ
ครับ
ท่วมนะมาอยู่ของนี้มาอยู่หลายวันเลยยัง
มาอยู่ไม่กี่วันดีครับ
อยู่ไม่กี่วันที่ ที่ของในน้ำไม่ท่วมไม่ได้นะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับกะ น้ำไม่ท่วม ฟิตซ้อมเลยสมบูรณ์ดีนะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับการฟิตการซ้อมสมบูรณ์ดี ครับวันนี้ว่าที่ซ่องว่าแรกนี่เราชนที่ไหนครับนะ
ปีนี้ครับ
ชนที่นี้ผ่านกับมันคุ้นเคยกับสนามนี่แหละระดับหนึ่งแล้วนะว่าแรกนี่เราพักที่ของตรงนี้กับนะ
กอกนี่
ของนี้กับนะของนี้เฮงเลยกันนั้นเฮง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 นะ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับวัวแหลกกับผักของนี้วัวแหลกกับจนระน้ำนี้ครับกามวัวนี้วัวตีช่องกับจนระน้ำนี้เรารู้ครูจนกิติทัพได้มามั่งอะไรยัง เคยเห็นฟอร์มการจนหรือว่าถาวแต่รู้ว่าเคยจนมามั่งอะไรปะนั้นครับ
ไม่เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็นนะเห็นว่ามันลงกันได้กะเอา
ครับ
ครับพวกเราก็ตอนนะถึงตอนนี้ร่มบุญดีนะ
ครับ
ก็เลือกเวลาอีกห้าวันแล้วพร้อมนะ
ปลองครับ
ครับไม่มีการต้อน
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับโนตหนักรอบดำซอสุวรรณนะครับ เราเลี้ยงมันแต่ตอนมันเอียดเอียดหรือว่าเราซื้อตอนมันใหญ่เลย
เพิ่งเอามากับ
เพิ่งเอามากับนะเอามาวัวที่เดิมจากไหนกับนะ
อยู่เจียนกัน
อยู่เชียนนะครับท่านผู้ชมครับเขาแต่ว่าวัวแหลกก็อยู่กับเราเลยนะ
ครับ
กับวัวแหลกก็อยู่กับเรานะครับเราเอามาตอนมันเท้าแล้วนะครับนี่คือโนตหนักรอบดำซอสุวรรณนะครับก็ มาเป็นแรงใจกันได้นะครับในวันที่หนึ่งวัวทิพช่องขูนะครับช่วงเม็ดก่อนมาสนามนะครับด้วยถันปามาด้วยแล้วก็มาถึงสนามช่วมได้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับและก็ล้างมือตรวจอุณหภูมินะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับอุณหภูมิเกิน เกินกำหนดนะครับคือเป็นไข้ครับท่านไม่ต้องทอดทางขั้นมานะครับไม่ท่านไข้อยู่กับบานนะครับอย่ามาลูลาปาเจคนอื่นเหล่านะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปแลกกูชนเหล่านะครับขาวรุ่งตะวันครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมโนดนักรบดำซ้อสุวรรณเฉียนใหญ่มาแล้วนะครับเที่ยวนี้เรามาเยี่ยมข้าวรุ่งตะวัน ครับขาวรุ่งตะวันจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
ครับผม
คนนี้จนกันสี่แสนสองหมื่นบาทและรูปร่างหน้าตาความหล่อเราเราเข้านี่เราไม่ต้องซ้อมตรงไหนแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม
ครับไม่มีการซ้อมเข้าไม่มีการซ้อมหยอดนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับอายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
สิบปีครับ
อายุว่าสิบปีครับท่านผู้ชมครับชนวันนี้ว่าถี
แปดครับ
ว่าถีแปดเจ็ดว่าถีผ่านมานี่เคยชนถีสนามบอลมั้งไหมครับ
ไม่ครับ
มาเลยครั้งนี้มาครั้งแรกครับนะ
ครับผม
เจ็ดว่าที่ผ่านมานี่อยู่กับเราตลอดด้วยอยู่ขายอื่นนะ
อยู่กับเราตลอดครับ
อยู่กับเราตลอดครับนะและถึงเจ็ดว่าที่ผ่านมานี่ ชนชนอยู่แถวละแวกจังหวัดไหนหมาว่าเพื่อนครับแถวท่าน้ำนี่
ควรธานีซ่อง
ควนธานีซ่อง
น้องบัว เตี้ย
น้องบัวซี
กระบี่นึง
กระบี่หนึ่งแล้วก็มาที่นี่ครับท่านผู้ชมครับไม่เคยกลำกลายมาถือว่าเป็นไม่น้องไม่ทำรัตนาแบงนี่
ครับ ครับผม
เคยมาเปรียบที่นี่มั้งไหมครับ
เคยครับไม่ติดครับ
ไม่ติดนะครับครั้งนี้ครั้งแรกการติดเลย
ครับ
วันที่ติดนั้นเราแลกกันนานไหม
ไม่ไม่ได้ครับครับ
ไม่นานอยู่นะ แล้วมันลงกันก็โอเค
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับกาติดขู่ชนกับ กาขู่ชนของนักรบดำเดี๋ยวย้ายที่เราไปเยี่ยมมาแล้วนะครับนี่คือข้าวรุงตะวันจากอำเภอห้วยยอดนะครับ กาที่ของนี่เรามาอยู่หลายวันเลยไหมครับ
วันที่ช่องเลยครับ
นี่วันที่ท้องเนี่ยเพิ่งมาครับกาที่ว่าเรารู้มาก่อนเลยยังว่าว่าจะชนวันที่หนึ่งหรือวันที่เจ็ดนี่ที่ว่ายังไม่แน่นอนเพิ่งมาแน่นอน
รู้ว่าวันที่เจ็ดครับ
เนาะแต่ว่าเพิ่งมารู้ว่าเปลี่ยนแปลง
ครับนั่นก็มาเลยครับ
แต่แต่ว่าเราก็พร้อมครับนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
วันที่หนึ่งนะครับมกราขึ้นปีใหม่เลยสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนามบอลอมีวัวเต็มโปรแกรมสิบสองคู่เน้นย้ำกันนะครับสำหรับท่านที่มีอาการไข้ไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องทอดตั้งการมาเลยนะครับนอนอยู่กับบ้านสำหรับท่านที่ปกติก็มาแล้วก็จะต้องสวมแมสมาด้วยแล้วก็จะต้อง จะต้องล้างมือกับกรณีก้าวทั้งเวียนทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎกติกาที่ทางราชการกำหนดนะครับทางสนามเองทางสมาคมชนโคไทยเองก็ ก็เคร่งครัดในเรื่องนี้นะครับท่านบอกว่าไม่ได้เอาอะไรมาเลยมาแต่มุกอย่างเดียวกับเรื่องนี้เป็นอันตรายกับตัวท่านและเป็นอันตรายกับผู้อื่นด้วยนะครับท่านก็ต้องมาหาสื่อแถวๆนี้แหละครับแต่ก็ท่านจะต้องมีอะไรมั่งครับยังบอกว่ามีอาการกายท่านอย่าออกมาจากจากบ้านเป็นอันขาดเพราะว่าอาการกายของท่านเราไม่รู้ว่ากายเป็นอะไรเขาก็ไม่อนุญาตให้เข้าสนามมีการวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าสังเวียนขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ